สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการ build โทรศัพท์ build แอปพลิเคชันเข้าโทรศัพท์ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำเราจะต้องทำแอปพลิเคชันตัวนี้ให้เป็นไฟล์ zip ก่อนนะคะ โดยการที่เข้าไปที่ไฟล์ค่ะ Publish ค่ะ ไปที่ Publish นะคะ หรือกด Shift เอฟ สิบสอง ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกตรงนี้นะคะ เอส ดับเบิลยู เอฟ เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง Project Project Title นะคะ เป็นชื่อแอปพลิเคชันของเราที่เราจะตั้งไว้ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อแอปของเรานะคะ จะชื่ออะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอปเพื่อเด็กนะคะ เราจะตั้งชื่อแอปสำหรับเด็กก็ได้ค่ะ ค่ะ ส่วนโฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ที่ไฟล์ที่เราจะ zip ไว้ที่จะไปอยู่นะคะ คือที่อยู่ของไฟล์ของเรานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาติ๊กที่ เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์นะคะ เราก็จะติ๊กตัวนี้ออกค่ะ เอส ดับเบิลยู เอฟ ออกนะคะ แล้วก็มาติ๊กที่ zip ไฟล์ค่ะ แล้วเราก็จะไปเลือกที่ Security เอช ที เอ็ม แอล Content นะคะ เรากดติ๊กตัวนี้ สอง อันกับ Seamless Tapping นะคะ แล้วเราก็จะมากดที่ Publish เลยค่ะ เครื่องก็จะทำการ build โอ้ไม่ใช่ค่ะ ทำการทำไฟล์ zip ให้เรานะคะ เพื่อที่จะไป build เข้าโทรศัพท์ของเรานั่นเองค่ะ กดโอเคค่ะ ค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าไฟล์ที่เรา zip ไปเมื่อกี้ไปอยู่ที่ไหนกันเลย เราจะมาดูค่ะ เมื่อกี้เขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ My Document นะคะ เราก็จะไปที่ My Document ค่ะ แล้วเราก็จะกดที่เขาบอกว่าอยู่ที่ My Adobe Captivate Project นะคะ นี่ค่ะตัวนี้เราเราแอปของเราที่ทำไฟล์ zip มาคือแอปตัวนี้นะคะ ซึ่งไฟล์ zip ตัวนี้ล่ะค่ะ เราจะเอาไปอัปโหลดในเว็บที่เราจะทำการมิวเข้าโทรศัพท์นั่นเองค่ะ และซึ่งเราจะเข้าไปในเว็บนี้ค่ะ นี่คือเว็บที่เราจะทำการบิวนะคะ เลือกตัวนี้ค่ะ แอป Adobe Phone Gap Build ค่ะ นี่ก็ ขั้นตอนแรกที่เราจะเข้าไปนะคะ จะเป็นการสมัครก่อนให้ล็อกอินเข้าไปก่อนนะคะ ค่ะแต่แต่ในที่นี้ก็คือเราล็อกอินไว้แล้วนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาเลือกที่ Upload a zip file นะคะ ไปเอาไฟล์ที่เรา zip ไว้นะคะมา เรา zip ไฟล์ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็กดไฟล์ zip นะคะ แอปสำหรับเด็ก แล้วก็ Open ค่ะ ก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ก่อนนะคะ
ค่ะอาจจะช้านิดนึงนะคะ ซึ่งการทำ Build เข้าโทรศัพท์นี้ไม่ไม่ได้ยากนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็มาเลือกตัวนี้นะคะ ติ๊กค่ะ ติ๊กสองที่เลยค่ะ อันนี้จะเป็น ชนิดของโทรศัพท์ที่เราจะบิวเข้าไปใช่ไหมคะ ชื่อ ชื่อแอปพลิเคชันนะคะ ที่เราจะเอาบิวเข้าไปนะคะ เมื่อกี้ ก็เหมือนเราตั้งชื่อแอปนั่นแหละค่ะ อันนี้เราก็จะเอาแอปเหมือนเดิม โอ้ย ขอโทษค่ะลืมเปลี่ยนภาษา แอป สำหรับเด็กนะคะ เอาชื่อเต็มๆก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มา read to build นะคะ แล้วเราก็มาเลือกระบบนะคะ ติ๊กตรงนี้ค่ะ รอสักครู่ค่ะ อัปเดตโค้ดด้วยนะคะ เลือกไฟล์ค่ะ เลือกแอปที่เราทำไฟล์ zip ไว้นะคะ แล้วกด Open ค่ะ อัปโหลดค่ะ แล้วเราก็มากด Reboot Rebuild All นะคะ เราก็รอสักครู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เป็นหน้า หน้า หน้าเว็บแล้วนะคะ ตอนนี้มันกำลังบิวอยู่ค่ะ กำลังทำการบิวแอปพลิเคชันของเราอยู่นะคะ แอปพลิเคชันจะใช้ได้เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะคะ iOS กับ Windows นี่จะใช้ไม่ได้ค่ะ ถ้าถ้าเราใช้มันจะขึ้น Error แบบนี้นะคะ ถ้าถ้าเป็น iOS หรือว่า Windows มันจะขึ้น Error ค่ะ นี่เป็นการ build เข้ากับโทรศัพท์นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเข้าไปที่เว็บ build dot phone build dot phonegap dot com นะคะ ค่ะ เราก็จะมาเลือก เลือกด้านนี้ค่ะ เลือกตรงนี้ก่อนนะคะ ไฟล์สีฟ้า เห็นไหมคะ สีฟ้านะคะ เราก็จะกดเข้าไป จะทำการโหลดนะคะ ค่ะ ค่ะ โทรศัพท์ของเราก็จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเรานะคะ กดติดตั้งแพ็กเกจค่ะ กดติดตั้งค่ะ อ๋อ แล้วเราก็จะไปไฟล์ที่ดาวน์โหลดในโทรศัพท์นะคะ มันจะอยู่ในที่การตั้งค่าค่ะ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ค่ะ แล้วเราก็จะทำการติดตั้งใช่ไหม ติดตั้งแพ็กเกจนะคะ แล้วก็กดติดตั้งค่ะ แล้วก็กดเปิดค่ะ กดปุ่มนี้ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กดหน้าตรง Play นี่นะคะ แล้วจะขึ้นหน้าเป็นหน้าหน้าแอปของเราค่ะ นี่ค่ะ ก็ขึ้นเป็นหน้าแอปพลิเคชันของเราแล้ว ค่ะสำหรับการ build แอปพลิเคชัน จากโปรแกรม Adobe Captivate เซเว่น นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ